สวัสดีครับช่องทำเองได้บายลุงตี้ครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเรื่องของการตั้งค่า DVR หัวนะครับสำหรับ เพื่อที่จะซื้อมาแล้วก็จะมาลองติดตั้งเองนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เพื่อนของลุงตี้ครับฝาก ให้ลุงตี้ช่วยสั่งซื้อทางออนไลน์มาให้นะครับ ก็ติดเพื่อนก็ยังทำไม่เป็นนะครับก็ ให้ลุงตี้ช่วยดูให้ช่วยสั่งซื้อให้แล้วก็ช่วยเทสอุปกรณ์ให้หน่อยแล้วก็บอกวิธีการติดว่าติดยังไงเพราะเขาจะเอาไปติดเองที่ต่างจังหวัดนะครับ คราวนี้ก็เรามาดูกันครับ ตัวนี้ นะครับเราจะพูดถึงตัวบาลันกันนะครับ ตัวนี้ครับ คลิปวิดีโอนี้จะพูดถึงตัวบาลันนะครับ ตัวนี้เป็นบาลันนะครับที่ใช้ต่อกับกล้องที่มีความละเอียดสูงถึง8 ล้านพิกเซลนะครับแต่ว่ากล้องที่ เราจะมาต่อนะครับจะเป็นกล้อง ความละเอียดอยู่แค่2ล้านพิกเซล ลุงตี้ก็จะมาต่อให้ดูครับเผื่อมีใครสงสัยนะครับว่าถ้าเรามีกล้องนะครับที่มีความละเอียด2ล้านพิกเซลเนี่ยจะมาใช้กับตัวบาลัน ที่มีความละเอียด8ล้านพิกเซลเนี่ยครับ ต่อแล้วภาพจะขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ในนี้ตอนนี้ลุงตี้มีเป็นสายแลนนะครับเป็นสายแลน Cat 6นะครับ เป็นสายแลน Cat 6ต่อเอาไว้แบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ ปอกปลายสายเอาไว้รอสำหรับต่อกับบาลันนะครับ ตรงนี้ลุงตี้เลือกเป็นคู่สีส้มนะครับเป็นขาวส้ม อีก3เส้นนะครับคู่เขียวคู่น้ำเงินคู่น้ำตาลในนี้ลุงตี้ไม่ได้ใช้นะครับซึ่งสายแลน1เส้นก็สามารถต่อกล้องได้ทั้งหมด4ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับตัว บาลัน8ล้านนะครับตัวนี้8ล้านพิกเซลต่อกับกล้อง2ล้านนะครับจะ ขึ้นภาพหรือเปล่านะครับ แกะแพ็กเกจออกมาแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแบบสไลด์นะครับ รุ่นนี้ก็ดีนะครับก็สะดวกดีสามารถจะสไลด์เก็บ ให้เขาอยู่ติดกันได้นะครับแบบนี้ เดี๋ยวนี้ราคาบาลันก็ไม่แพงครับตัวหนึ่งแค่เป็นหลัก10บาท นะครับคู่ละหลัก10บาทเอง วิธีการต่อครับ เราเลือก ตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงจริงๆแล้วเราจะต่อฝั่งไหนก็ได้ครับจะเอาอีกฝั่งน้ำเงินอยู่ดีฝั่ง DVR หรือจะไปอยู่ฝั่งกล้องก็ได้นะครับนี่แล้วแต่ สะดวกเลยนะครับตรงนี้ ตัว DVR ตัวนี้ครับก็สังเกตว่าของเขาจะมีปุ่มนะครับปุ่มให้เรากดอยู่ด้านบนอย่างนี้ นะครับซึ่งปุ่มกดตัวนี้เขาทำหน้าที่คลายล็อกด้านใน เวลาที่เราจะเอาสายออกนะครับตรงนี้ เขาจะทำหน้าที่คลายล็อกเวลาให้เรากดลงไปนะครับกดลงไปเพื่อทำการคลายล็อก คราวนี้วิธีการต่อเนี่ย นะครับ เราจำเป็นจะต้องต่อ ให้คู่สีนะครับหัวท้ายเนี่ยให้ตรงกันอย่างเช่น ตัวที่เป็น ช่องเสียบสีขาวนะครับลุงตี้จะใช้เป็นคู่ขาวส้มนะครับ วิธีการใช้ก็กดเข้าลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็แยกสายเข้าไป ในช่องนะครับแยกเข้าไปในช่องแบบนี้แล้วก็ปล่อย นะครับเขาจะล็อกสาย นะครับเขาจะล็อกสายอยู่ข้างใน แบบนี้ ก็จะดึงไม่ออกนะครับส่วนคู่ส้มลุงตี้ก็จะ ใช้ฝั่งที่เป็นสีเทานะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เห็นไหมครับ จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับฝั่งนี้เนี่ยเราก็เอามาต่อเข้ากับตัว เครื่องบันทึกภาพของเรานะครับ แบบนี้ นะครับแล้วก็หมุน ล็อกนะครับเขาก็จะดึงไม่ออกฝั่งนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเหลืออีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกับกล้อง ตัวนี้ก็เป็นกล้องที่สั่งซื้อออนไลน์มาเหมือนกันนะครับสั่งซื้อมาให้เพื่อน เขาก็สั่งซื้อมา ในชุดของตัวกับ DVR ตอนนะครับแต่ว่าในชุดในการติดตั้งตัวนี้นะครับตัว DVR เป็นของอาหัว แต่ตัวกล้องเองนะครับเป็นของ Hikvision นะครับตัวนี้ ก็สามารถจะต่อร่วมกันได้นะครับ วิธีการต่อนะครับก็ เสียบสายเหมือนเดิมครับเมื่อสักครู่เราเอาสีขาวนะครับขาวส้มเข้าที่ ช่องเสียบสีขาวนะครับ แบบนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ นะครับ เวลาเสียบเข้าไปแล้วก็ลองดึงดูหน่อยครับว่าเขาล็อกหรือเปล่านะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ลองดูเช็คดูนะครับว่าสายเขาแน่นนะครับดึงไม่ออก ปลายด้านนี้ครับ เรามาต่อกับตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยเขาก็จะมี สายปลายสายทิ้งไว้ให้นะครับ อย่างกล้องรุ่นนี้เองนะครับ เห็นไหมครับเขาจะมี ทั้งหมดอยู่3หัว หัวตัวนี้ก็จะใช้ต่อกับตัวบาลันนะครับ หัวตัวนี้ก็จะไปใช้ต่อกับตัวที่เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียบดูก่อนดีกว่าครับ นี่ครับเราก็เสียบเข้าไป เขาจะมีเขี้ยวเขาอยู่นะครับสังเกตร่องล็อกของเขาอยู่นะครับ จะมีร่องล็อกของเขาอยู่เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนครับ ก็จะไม่ออกละนะครับ ต่อไปก็ ตัวนี้ต่อไฟเลี้ยงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ที่สำหรับจ่ายไฟเลี้ยงกล้องนะครับก็จะเป็นหัวแบบนี้ นะครับ กล้องรุ่นนี้เขา เวลาสั่งซื้อมาไม่ได้แถมอะแดปเตอร์เลี้ยงมาให้ต้องซื้อแยกต่างหากนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปธรรมดาปกติ นะครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เขาเป็นกล้อง4ระบบนะครับก็ ในกรณีที่เราเอากล้องไปติดแล้วเนี่ยถ้าตัว DVR เขาเนี่ยไม่ได้เป็น แบบออโต้นะครับ ก็จำเป็นจะต้อง มาปรับโหมดกล้องซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกล้อง4ระบบก็ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ระบบไหน นะครับอยู่ที่ว่าตัว DVR ของเราเนี่ยจะรองรับกล้องระบบไหนด้วยก็ตั้งให้ตรงกัน แต่สำหรับ DVR หัวตัวนี้เนี่ยนะครับเขา รองรับกล้องอัตโนมัติ นะครับกล้องอัตโนมัติก็ไม่ต้องมาปรับโหมดอะไร หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับต่อเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพบนจอภาพกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ต่อกล้องเรียบร้อยนะครับตอนนี้กล้องที่ช่องที่เสียบอยู่คือช่อง16นะครับ ตัว DVR หัวเองเนี่ยนะครับเวลาที่เขาค้นหากล้องนะครับเจอกล้องโดยอัตโนมัติเนี่ยเขาจะบอกคุณภาพ ของภาพถูกเปลี่ยนแปลงนะครับนี่กดตกลงไปครับเขาเจอกล้องปั๊บ ครับหลังจากที่เราต่อภาพกล้องเข้าไปแล้วครับภาพก็มาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ตัวบาลัน8ล้านนะครับก็สามารถจะต่อกับตัวระบบกล้องที่เป็น ความละเอียด2ล้านได้นะครับ ก็สามารถจะต่อขึ้นภาพได้เหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆที่มีกล้อง2ล้านนะครับ เวลาที่จะสั่งซื้อบาลัน ก็สามารถจะสั่งซื้อบาลันที่รองรับกล้องที่มีความละเอียดถึง8ล้านได้นะครับก็มาใช้กับกล้อง2ล้านได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็น่า จะมีสาระมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาตัวบาลัน แล้วก็ ยังตัดสินใจนะครับที่จะซื้อบาลันแบบความละเอียด2ล้านหรือ8ล้านดีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีคำตอบไปแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อมาลองต่อลองเล่นหรือจะมาเอาไปใช้ จะลองสั่งซื้อเอาลองไปใช้งานดูครับเดี๋ยวลุงตี้ก็จะชี้เป้านะครับ แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับก็ลองกดคลิกเข้าไปดูครับ รายละเอียดแล้วก็ราคา นะครับอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ